วันนี้พาน้ำมนต์มาลุย อยุธยาที่วัด แม่นางปลื้มนี่เหมือนลิซ่ามาด้วยนะ เป็น น้ำมนต์เป็นไงวัดนี้
เยอะโอ้ต้นสูงสูงเลยต้นสูง
วัดอะไรจ๊ะ โอ้ให้ดู วัดดูแต่ต้นไม้
ไปเลยไป
น้ำมนต์ต้องมีแบบมีเงินทำบุญไหมจ๊ะ
ใหญ่
นี่ก็คือวัดแม่นางปลื้มนะ
คนมาเยอะเลย
วัดแม่นางปลื้มนี่ดู เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อ
เป็นไหน
นี่ตรงนี้ก็เดิน
นี่ต้นไม้สูงมากเลย
ดูรอบวัดนะครับ ด้านหลังวัดเหมือนจะมีเจดีย์
สองสาม
โบราณสถานนะ เนี่ยนี่ พุทธรูป มีน้องไก่ด้วยนะน้องไก่ ว่าไงจ๊ะน้องไก่และลูกเจี๊ยบ
ใส่ลูก
อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า มีพระประธานด้านในเดี๋ยวต้องเข้าไปดู ดูแบบ เก่าแก่อยู่ หมดใครมาไหมจ๊ะ
ไม่ต้อง
ไม่ถาม <laughs> ดูวันนี้แบบ
เคยฝันยังไม่เคยฝันเลยนะเลย
ดูดิ โอ้วันนี้แบบ สร้างมานานละ เขาทำด้วยอิฐแดงนะ
ไม่สวยไม่สวยเลย
แข็งแรงโอ้ยน้องไก่เยอะจังนี่มีกี่ตัวเนี่ย
ไป
มันมาไหว้หลวงพ่อขาวนะ
นะ
อธิษฐานเสร็จแล้วมาปักธูปเลยจ้ะ หลวงพ่อขาวอยู่ด้านใน อ๋อ โอเคไปมันเข้ามาเข้าไปด้านในจ้ะเอาแปะทองเดี๋ยวแปะตรงนี้มี
แล้วยังไง แบบไหน
นี่เลยจ้ะทางซ้ายนี่ด้านในนี่แตะนี่เลย มาดูแบบ
ปิดทองด้านในได้นะคะ
อ๋อด้านในได้โอเคเอาไปมาด้านในไง เก็บไว้ก่อน นี่เป็นแบบเก่าแก่มาก ด้านในมาแปะทองนะ แปะที่มือมือแข็งแรง มี3ชิ้นนะก็นี่คือหน้า หลวงพ่อขาว ทำบุญมาใส่กล่องละ20 บาทดูไปข้างหน้าไปข้างหน้าดูอันดู เนี่ยดูเอาตู้ไหนมี3ตู้เนี่ย นี่ตู้อะไรบริจาค ค่าน้ำค่าไฟ เอามาตู้นั้น25หยอด20มา อ่ะ อีกตู้หนึ่งมาเลือกอ่ะตู้ไหนอันนี้ นี่อันนี้ซ้ายอ่ะบำรุงค่าไฟ ขวาขวาก็ได้ของเนี่ย โอเคไป เดินมา กลับแล้ว วันนี้แบบเก่าแก่มากน่าจะ3 ปี 5 ปี รู้ในอดีตนะ เดินลง มาสู่วัดที่2ครับวัดอินทราราม อยู่ใกล้ๆวัด แรกนะครับ ก็จะเป็นวัดมีสถาปัตยกรรม แกะสลัก ด้านหน้านะ มาทางนี้มา เอาขวาเลยจ้ะ ไปดูวัด นี่แบบแกะสวยเลยไปจ้ะข้างใน
ทำจมูกโผงเพง
เดี๋ยวไป ขึ้นด้านบนจ้ะ ถ้าแม่งเด็กแม่งใส่รองเท้าข้างในอ่ะงงเลย วันข้างในไปวนเข้าไปข้างในจ้ะ เรามาต่อกันด้วยร้านโรตีสเลปนะครับ มากินโรตีแล้วก็น้ำหวาน เมนูนะ โรตีน่ากิน ทั้งหมดเลือกอยู่ นี่บรรยากาศในร้านนะ เอาอะไรนะ
คาปูชิโน่
ปูชิโน่ไม่กินชาเหรอ
อืม
ได้ เดี๋ยวว่ามันหมุนไป
ยก <laughs>
ลองเอียงเอียงตัว
ไม่มีอะไรอ่ะ มันนี่
ลองมาลองเล่นกล้องดิ
หลังฮะ <laughs>
อะไรเว้ยมีเล่นกล้องเว้ย
อืม
ลงช่อง YouTube ได้เลยเนี่ย บ้านช่อง OLO Gangster หน่อย
จะกลับไปใหญ่เลย
นี่เป็นบรรยากาศในร้านโรตีสเลปนะจ๊ะ
อืม
อากาศมันจะเย็นนะแต่ก็ยังแดดแรงอยู่ เดี๋ยวไป ที่พักแล้วก็ นอนก่อนตอนเย็นค่อยออกมาร่อนใหม่
ก็
ขยับหัว เสร็จเรียบร้อย เอียงตัวเลย
ยังไง
ตามติดชีวิตเซเลบ ขนยางน้ำบอลเอา
แล้ว
ต้องเป็นคนก่อนนะ ต้องคนก่อน
คนยังไง
เป็นคนเหรอ
คนนะเป็นคน
ว่าเป็นไม่ใช่แมวนะคนก่อน ในระหว่างทาง เดินไปร้านข้าวต้มแห้งนะกิน ตอนเย็นก่อนไปเที่ยวงานกาชาด งานยิ่งยศของอยุธยา
ปิดร้านกันหมดแล้ว
หมดไงจ๊ะ พร้อมเที่ยวไหมเนี่ยน้ำมนต์คืนนี้
พร้อม
โอ้โห สุดยอดเลย
พร้อมเที่ยว
เอาให้ โอเค แมว
ไหนว่าแมว
ระวังไว้น้ำมนต์แมวมาไว้
ตัวไหนว่าแมว
เจอแมวยังเนี่ย
ไม่เห็นเลย
แมวข้างหน้านี่อะไรอ่ะแมวหรือช้าง
โอเคแหม แมวตัวใหญ่งี้
<laughs> จริงเหรอวะมัน ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เนี่ยช้างตัว
เราแล้วนะ เลยเรา
อ่า <laughs> มนเขินเลยเหรอมน ช้างนี่สีจริงสีปลอมมา
อะไรนะ
ช้างตะกี้อะสีชมพูนี่ของจริงของปลอม
ไปสีทาแหละ
ไอ้สีทานะ
อืม
ไม่หลอกน้ำมันไม่ได้หรอก
พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มา เพราะว่าพรุ่งนี้ จะไลฟ์สดจะคงจะแพ็ค
ไปเลยจ้า สวยนะน้ำมนต์ เดินไปเลยจ้าเดินไปให้สุดเลย นี่คือวัดพระราม
ทำตรงนี้ไว้ทำไมจับอะไรไม่รู้ <laughs> จับอะไร จับอะไรกลมๆไว้ทำไม
สวยไหมน้ำมนต์
พอสวยอะ
พอสวยอะ ตัวอะไรเนี่ย
เชื่อผี
ผีเสื้อ ผีเสื้อหรือผึ้งเอาไว้ชัด ผึ้งมาเอา หมดชอบใช่ไหมเนี่ย เดินเข้ามาเลยจ้าอันนี้งาน
รออยู่ตรงกีตาร์นะ
ยอยศ เข้างานยอยศแล้วเนี่ย เมื่อกี้เดินมาเป็นแบบตลาดนัด ย้อนยุคเฉยๆนะ นี่เหมือน ทะลุมิติอะไรเนี่ยดูไฟสวยมาก โอ้มองไม่เห็น เออเออเออ
หรือท่านใดจะบันทึกภาพนะครับ
หลักเมือง
เรามีการประดับไฟนะครับ360 องศานะครับ ภายในบริเวณศาลหลักเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงศาลหลักเมืองนะครับ บริเวณศาลพระกานะครับ ปีนี้เราก็มีการประดับไฟบริเวณศาลพระกานะครับ แล้วก็มีการประดับไฟบริเวณใต้ต้นกล้าปูนะครับ พร้อมที่นั่งนะครับพักแล้วก็ชิงช้านะครับ ได้ร่วมกันเล่นนะครับ หรือบันทึกภาพสวยงามนะครับเรียนเชิญนะครับบริเวณศาลหลักเมืองนะครับท่านใดในบริเวณเหนื่อยครับ เรามีที่นั่งพักนะครับ ดอกไม้นะครับทูบนะครับ
ขายของ
ท่านหยิบรางวัลได้เลยนะครับ
วิมานบนดิน อยากกล้ากินไหมน้ำมนต์ ลองไหมล่ะ นี่อะไรอะกบ อะไรนะอะไรแรงไฟแรงไหม
แรง
ลมแรงใครมาแรงกันน้ำมนต์ ชัวร์เว้ย เย็นเย็นหรือร้อนตอนเนี้ยแบบเปรี้ยงเลย
ทั้งเย็นทั้งร้อนอ่ะ
เย็นทั้งร้อน
ปวด ปวดไว้อ่ะ
เขาเรียกว่านรีสวน
ไอ้ปลื้ม รูป นี่นะ ที่มีศีรษะไง
อ๋อมันช่างสังเกตแล้วเนี่ย
อืม
นักโบราณคดีมั้ง
อยากจะไป
ไปมาฝุ่นเยอะลงดีกว่า
ฝนมาแล้วโอ้โห